ครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้ก็พบกันใน บทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทีย บทที่3ข้อ15ถึง18นะครับในหัวข้อก็บอกว่าธรรมบัญญัติ มิได้ลบล้างพระสัญญานะครับ ก่อนที่จะ อธิบายอะไรก็ขออธิบายสักนิดนึงบอกว่าธรรมบัญญัติเนี่ยเราทราบแล้วว่าคือเป็นธรรมบัญญัติที่โมเสสได้รับจาก พระบิดาเจ้าและก็นำมามอบให้กับชาวอิสราเอลตอนนั้นนะครับ ส่วนพระสัญญานั้นเนี่ยพระสัญญาก็มีความหมายมากกว่านั้นคือเป็น สิ่งที่พระบิดาเจ้าพระองค์ประทานให้กับมนุษย์โดยตรงเลยประทานสัญญาที่จะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นที่จะกอบกู้อะไรต่างๆนะครับ ในตัวบทนั้นมีเขียนไว้นะครับพ่อก็จะอ่านให้ฟังเหมือนทุกๆครั้งนะครับก็บอกอย่างนี้ก็บอกว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างจากชีวิตประจำวัน แม้ว่าพินัยกรรมจะเป็นการกระทำของมนุษย์แต่เมื่อได้รับการรับรองแล้วก็ไม่มีใครอาจลบล้างหรือเพิ่มเติมข้อความใดได้อีก พระเจ้าประทานพระสัญญาให้แก่อับราฮัมและเชื้อสายของเขา พระคัมภีร์ มิได้กล่าวว่าให้แก่บรรดาเชื้อสายซึ่งหมายถึงหลายคนแต่หมายถึงคนเดียวให้แก่เชื้อสายของท่าน ซึ่งหมายถึงพระคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าจึงพูดว่าธรรมบัญญัติ ที่ตามมา430 ปีภายหลังนั้น ไม่อาจทำให้พันธสัญญาที่พระเจ้าทรงรับรองไว้ก่อนแล้วนั้นจะเป็นโมฆะ จนกระทั่งลบล้างพระสัญญาได้ เพราะถ้ามรดกมาจาก ธรรมบัญญัติก็มิได้มาจากพระสัญญาอีกต่อไปแต่พระเจ้า ทรงแสดงพระกรุณาแก่อับราฮัมโดยทางพระสัญญานะครับครับพี่น้องนั่นเป็นตัวบทนะครับใน ตัวบทเนี่ย ท่านนักบุญเปาโลก็เขียนและก็อธิบายให้กับชาวกาลาเทียฟังนะ ก็ เปาโลเน้นถึง พระสัญญา แล้วก็ บอกว่าบัญญัติธรรมบัญญัติที่ท่านทั้งหลายถือนั้นนะก็ไม่จะสำคัญเทียบเท่าพระสัญญาของพระเป็นเจ้านะครับเปาโลต้องการจะบอกว่า พระสัญญานั้นเองสำคัญกว่าธรรมบัญญัติสาเหตุก็เพราะว่า พระสัญญานั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานตะกี้บอกแล้วให้โดยตรงเลยจาก ด้วยพระองค์เองเนี่ยพระองค์ก็ประทานพระสัญญานั้นให้โดยตรงเลยกับอับราฮัม แต่ว่าถ้าเราจะย้อนลึกกลับไปในสมัยตั้งแต่ปฐมกาลเราก็จะรู้พระเป็นเจ้าประทานพระสัญญา ให้กับมนุษย์อาดัมเอวานั้นก็จะให้มี ประทานสัญญาจะประทานพระผู้ไถ่เสด็จมากอบกู้เขาอะไรนี่ก็เป็นเรื่องราวที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับ ประชาชนประชากรของพระเป็นเจ้าโดยตรงเลยนะสัญญาที่บอกนั้นคือประทานพระผู้ไถ่ในสมัยตั้งแต่หนังสือปฐมกาล แล้วก็สัญญากับอับราฮัมอีกที่จะให้มีลูกมีหลาน แล้วก็จากลูกหลานของอับราฮัมจะมีคนหนึ่งซึ่งมาเป็นผู้กอบกู้คือ พระเมสสิยาคือพระเยซูนั่นเอง เปาโลเน้นเรื่องนี้นะครับเน้นเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าชาวยิวเนี่ยในสมัยนั้นชาวกาลาเทียสมัยนั้นน่ะก็อาจจะ ไม่ใช่อาจจะคงจะเป็นจริงก็คือพออยู่ไประยะหนึ่งแล้วก็ หันกลับไปยึดพระบัญญัติอีกไม่ได้ระลึกนึกถึงไม่ได้เห็นความสำคัญของพระสัญญาพระเจ้าก็ไปถือกฎบทบัญญัติอีกก็ลืมพระสัญญาของพระองค์นะครับก็เป็นอย่างนี้นะ ก็เข้าใจว่าบทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทียเนี่ยแทบทั้งหมดเลยแทบ ทุกบทเลยก็ได้จะพูดถึง บัญญัติบทบัญญัติที่เขาปฏิบัติอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สาระสำคัญมากกว่า พระสัญญามากกว่าความเชื่อมากกว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้ามาบอกนะนี่คือ จุดมุ่งหมายของเปาโลก็จะคงจะเตือนชาวกาลาเทียในเรื่องนี้และชาวกาลาเทียคงจะมีจุดบอดตรงนี้มีข้อบกพร่องตรงนี้มากพอสมควรเปาโลจึงเขียนมาเตือนนะครับ พี่น้องเรามาดูในสมัยของเราเนี่ยในโลกปัจจุบันของเราเนี่ยใช่ไหม เราเห็นทุกแห่งทุกโลกทุกประเทศเลยทุกแห่งในโลกเนี่ยนะทุกประเทศเลยก็จะเน้นมีกฎหมายของแต่ละประเทศกฎหมายต่างๆแต่ละประเทศก็ตั้งขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนของตนเองนั้นปฏิบัติประพฤติและก็ดำเนินชีวิตอย่างดีด้วยการประพฤติตามกฎบทบัญญัติต่างๆกฎหมายต่างๆนั้นถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นเพราะว่าอยู่ด้วยกันในสังคมมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบ อาจจะให้ใครทำอะไรตามใจชอบมันก็ไม่ได้มันก็ต้องทำตามกฎระเบียบต่างๆการอยู่ด้วยกันมันถึงจะดำเนินไปอย่างดีพอสมควรนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องในชีวิตของเราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ย เรามีมากกว่าเพียงแค่กฎหมาย เรามีกฎศีลธรรมมนุษย์เราในโลกนี้ก็จะมีอีกนอกจากเราที่เป็นคริสตชนแล้วคนอื่นก็มีกฎศีลธรรมที่อยู่ในใจเนี่ยมันยิ่งใหญ่และมันสำคัญกว่า กฎหมายที่มีอยู่ในลายลักษณ์อักษรที่เขียนกันที่บทบัญญัติขึ้นมานั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่น้องถ้าเราจะพูดถึงมิติแง่ของการเจริญชีวิตและให้ชีวิตของมนุษย์นั้นมีคุณค่าที่สูงส่งขึ้นเนี่ยเราต้องมาเน้นเรื่องกฎศีลธรรมด้วยคือไม่ใช่เพียงแค่กฎหมายอย่างเดียวที่มีอย่างนี้อย่างนั้นกฎหมายเนี่ยในระดับของกฎหมายเนี่ยมันก็จะเป็นในระดับของความ ยุติธรรมความธรรมชาติสิ่งนี้ถ้าทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ทำอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อะไรต่างๆแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นกฎศีลธรรมเนี่ยหรือพูดง่ายๆในศาสนาคาทอลิกเนี่ยศาสนาคริสต์เนี่ยก็คือกฎแห่งความรักเนี่ยนะความรักซึ่งบอกหลายครั้งแล้วว่ามันเหนือธรรมชาติและมันยิ่งใหญ่กว่าสูงส่งกว่าเพียงแค่ กฎธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น เราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ยสมัยของเราเนี่ยเราจะเน้น ถือปฏิบัติเพียงกฎหมายอย่างเดียวไม่ได้นะก็ได้บอกไปหลายครั้งเหมือนกัน <laughs> บอกว่าการถือกฎบทบัญญัติแม้ในบัญญัติของศาสนาจักรเนี่ยนะ เราจะถือเพียงแค่กฎบทบัญญัติไม่ได้เราต้อง ถือด้วยจิตอารมณ์ถือด้วยความรักถือด้วย ความเข้าใจที่สูงส่งกว่านะครับนั่นคือความเชื่อเชื่อในสัญญาของพระเจ้าเชื่อในความรักของพระองค์เชื่อในสิ่งที่พระองค์นั้นจะทรงนำมาและมามอบให้กับเรานะเพราะนั้นก็ ความเชื่อใน ความรักของพระเจ้าเนี่ยในพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยจึงยิ่งใหญ่กว่าแค่กฎที่เขียนไว้ ในตัวบทเขาพูดถึง พินัยกรรมใช่ไหมพูดถึงพินัยกรรมถ้าเกิดมีการเขียนอะไรต่างๆแล้วก็มีคนรับรองแล้วมันก็ถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญแล้วสิ่งที่ถูกต้องแล้วตะกี้ที่เราฟังเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็คงไม่ใช่แค่นั้นแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือความรักความสัมพันธ์ความ หนึ่งเดียวกันระหว่างเรากับพระเป็นเจ้ากับเพื่อนพี่น้องนะครับ เราถ้าสมมุติว่านะครับไม่ใช่สมมติเอานั่นเลยก็ได้คนที่เชื่อคนที่มั่นใจในพระเป็นเจ้านะคนที่เชื่อคนที่มั่นใจในพระเป็นเจ้าเขาก็จะ ประพฤติปฏิบัติตามกฎหมายกฎพระศาสนจักรหรือกฎหมายบ้านเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นกฎหมายไม่รู้สึกเป็นข้อบังคับแต่เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาจะทำด้วยความชื่นชมยินดี เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขขึ้นในสังคมและเขาก็จะทำด้วยความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำสิ่งต่างๆด้วยความรัก มันคือความสุขไงมันคือสันตินะครับเพราะนั้นพี่น้องโลกมนุษย์ของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับทั่วๆไปเลยดูเหมือนว่าจะยึดกันเพียงแค่กฎหมายแล้วก็เอากฎหมายเนี่ยมาตัดสินกันใช่ไหม เมื่อเอากฎหมายมาตัดสินกันหลายครั้งเนี่ยมันก็ ผิดพลาดได้และหลายครั้งมันก็ภาษา ก็บอกว่ามัน error มันก็ไม่ถูกต้องและบางทีก็มีการใช้เหตุใช้ผลแต่งพยานเท็จมีอะไรต่างๆขึ้นแล้วเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นในสังคมก็มีเหมือนกันก็มีเยอะด้วยนะครับและสำหรับ กฎของพระเจ้ากฎแห่งความรักนั้นมันก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องประพฤติปฏิบัติและก็ดำเนินชีวิตไปนะ โดยใช้ชีวิต ด้วยพระหฤทัยด้วยความรักของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ หัวข้อที่บอกว่า ธรรมบัญญัติต่างๆนั้นเนี่ย ไม่ได้มาลบล้างพระสัญญาก็คือต้องการจะบอกว่าพระสัญญาของพระเป็นเจ้านั้น มีความสำคัญและมีศักดิ์ศรีที่สูงส่งกว่าแค่ธรรมบัญญัตินะครับพระองค์ทรงสัญญาและพระองค์จะไม่เปลี่ยนคำสัญญาของพระองค์พระองค์จะกระทำตามพันธสัญญาของพระองค์และซึ่งพระองค์ก็ได้ทำแล้วและประทานพระบุตรลงมาแล้วกอบกู้เราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็ขอให้เราทุกคนนะครับจะได้เจริญชีวิตและ มั่นใจในความรักในพระสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญาที่จะ กอบกู้เราที่จะทำให้เรานั้นได้รับความสุขนิรันดรกับพระองค์ในสวรรค์นะครับสำหรับวันนี้ขอพี่น้องทุกท่าน มีความสุขและก็ดำเนินชีวิตในความรักกับพระองค์และกับเพื่อนพี่น้องเสมอนะครับ สวัสดีครับ